คนนั้นหลายหลายมาเนียนลูกเขาบ่ได้บอยแลนมาเนาะยัน มันพอดีกับช่วงบอยออกบอยแลนมาตนาหมู่บ้านแลนอ้อมมา มาปีนกำแพงมันรถมันจอดทั้งสองเลนเลยไหมครับรถเขาบ่ได้
เอาเขาคือว่าว่ามีผู้ฮอตตีกัน
บ่มันแน่นเนี่ย
นอนหลับ
ไปก่อน เมียจะได้สิไปอันเฮ็ดทอดผ้าป่าเขางานร้องเพลง ไปร้องเพลงอีก
จังว่าผู้ใดก็ว่า
เสียงจนบ่มีแล้ว
น้ำบ่อยู่เว้ย ไม่ไปน้ำจะไหน
ซอยมุกเลยล่ะ ซอยอันนั่นเด้ คือใจไหลสิ
เอาอันนั้นเอาให้เด้
เออ
เอานี่ไงน้ำหมู่บ้าน ว่าเพิ่นก็ไปที่ล่ะ ไปเนี่ย
อันนี้ถอดออกก็ได้หรอก
ประกาศ
หลายพวก
ก็เลยสวยลายเส้นแน่
ถอดจังเลยเลย
เพิ่นว่าเปิดไปน้ำบ่ฟังน้ำน้ำบ่
เอาเอาเอานี่เอา
ไปถอดไว้เดี๋ยวก็เอาลักเอามาไต่คือเขา
ใส่อันนี้กับพ่อนี่ไข่หมูมันจังเย็น
โดยคุณแม่ปานี องค์ราคาพร้อมกับคุณพ่อสุวรรณ โอกาสที่งานหมอลำใจเกินร้อยมีโอกาสครอบครัวบุญของกุศลสำหรับทำที่วันนี้เป็นมหาบุญวันที่ใจ อนุโมทนาบุญคณะเจ้าภาพได้บุญได้กุศลได้หลายเนาะพี่น้องครับขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนายนะครับที่เรื่องบ่ได้ ขอบคุณทุกความผ่านทุกแง่ใจพี่น้องอยู่นำกันแต่ต้นจนจบเลยเอาพี่น้องครับ หนาวสิบหกองศาพี่น้องก็ยังสู่พ้นอยู่กับหมอลองหมอลำนะครับขอบคุณพี่น้องคุณคุณพี่น้องหมอลำใจเกินร้อย ยกไปเหนือหัวคือเขาไปกันเสียเราหามากกันเสียเราฮอดไปทำการแสดงใช้กันสีกินฮอดพี่น้องคอยแน่นอนนะครับโอกาสหน้าป่าไม้หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงใส่พี่น้องจะมาเป็นแห่งใจคือเก่าเด้อสุดท้ายอำนวยอวยพรพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินครับคิดทองให้ได้ทองร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนปลอดโรคปลอดภัยมีเงินล้านในกระเป๋าให้พี่น้องหมอลำใจเกินร้อยให้เป็นมหาเศรษฐีเบิดทุกคนครับร่ำรวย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 แบบบ่มีเหตุผลครับรวยแล้วบ่ให้ลืมหมอลำใจเกินร้อยให้มีการมีงานเกินใส่เกินหามาจากไปซอยการซอยงานคิดฮอดหมอลำใจเกินร้อยในเด้อพี่น้องเด้อหมอลำใจเกินร้อยสิบ่มีเหมือนเด้อพี่น้องครับครับขึ้นมือเหนียวมาได้จากพี่น้องขอกล่าวคำว่าโชคดีสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ อย่าเป่าปิดไมค์เด้อ เดี๋ยวเปิดไมค์ไว้ก่อนนะ อาจารย์ผมจะ ฝากเพลงไม่เด้อ
น้องแล้วบ่เห็นหอมกัดว่าบ่อย
เอา
ได้ก็เสียดาย
เอาขออนุญาตมันเดิมญาติเขามันก้อนล่ำดีเลยไม่อยากขัด คนนั่นหลายหลายมาเนียนลูกเขาบ่ได้บอยแลนมาเนอยัน มันพอดีกับช่วงบอยออกบอยแลนมาตนาหมู่บ้านแลนอ้อมมา มาปีนกำแพงมันรถมันจอดทั้งสองเลนเลยไหมครับรถเขาบ่ได้
เอาเขาคือว่าว่ามีผู้ฮอตตีกัน
บ่
สงบร่ำดีว่าเน่า
มันแน่นเนี่ย
ดีจังได๋
ว่าอะไร
มันหลายก็รักษาเนาะทั้งนั้นเพิ่นก็นั่งเบิ่งหมอลำเนาะ
มา
เดี๋ยวถ่ายรูป
พ่อมาไทย
มามาต้องต้องพวกเราไปไหน
นะนายเอากล้องให้ถ่ายรูปให้เจ้าภาพมันครับ
คุณนาย
ครับ พ่อให้
เปิดเปิดกล้องนะ
มีเงินไหลเข่าไหลก็เข้าเด้อ อันนี้มูลูกเดี๋ยวไป เรียงไปแจกไปจ่ายกัน
วันผมไปจ้างเห็นน้องน้องได้ละ เมื่อนั้นผมไปจ้างบอย
ไปสุขภาพแข็งแรง นี่อันมือขึ้นนี่เพิ่นมาจ้างสองงานอยู่หนองบัวสี ครับ